อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับที่ กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงและก็ทางเพจ Facebook อาจารย์หมีพาเฮงเหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเอาแนวทางนะครับฮานอย3รอบนะครับพิเศษปกติและ VIP มาแบ่งปันให้กับสมาชิก FC เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันอังคารที่ 19 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้นะครับ แนวทางฮานอยจะเป็นตัวไหนนะครับส่วนเมื่อวานนี้ก็ยินดีด้วยนะครับกับสมาชิก FC ที่ติดตามเนาะก็ถือว่าปังกันครับเมื่อวานนี้เด้งๆนะฮะแตกทั้ง3รอบเลยนะฮะยินดีด้วยนะครับ ใครที่นะฮะสนใจนะครับเปิดใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP กับอาจารย์หมีพาเฮงนะครับก็ สามารถนะครับกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินนะครับ บ้านมงคลรวยทรัพย์นะครับเข้าไปรอได้เลยนะครับผมไปรอรับแนวทางนะครับอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับผมกดเข้าไปจิ้มเข้าไปนะครับ เพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับจิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ และระวังเพจปลอมด้วยนะครับระวังใบแนวทางของอาจารย์นะครับเป็นใบปลอมมีมาแล้วนะครับผม นะฮะ Line ID จะไม่เหมือนกับ Line ID ของอาจารย์เลยนะครับเนาะเขาไปเปลี่ยน นะครับเขาไปเปลี่ยน Line ID นะฮะผมก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ อ่ะ ตามนอยวันนี้นะครับวันนี้ อาจารย์จะเขียนให้นะครับ เอาแบบใหม่แล้วนะครับผมเอาใบเต็มมาให้ ไม่ได้แล้วนะครับต้องเขียนเอาแล้วนะครับต่อไปนี้นะฮะ มาดูนะครับจะเขียนให้ดูไปพร้อมๆกันนะครับสมาชิก ฮานอย3รอบวันที่19นะครับผมกันยายน66 19/09/66 นะครับ <coughs> ฟันนะครับตัวฟันตัวเด่นนะครับผม ฟัน7นะครับ งวดนี้ฟัน7รอง1นะครับฟัน7รอง1เด้อนะครับนี่คือ ตัวรูดนะครับ รูด7รูด1นะครับงวดนี้นะครับผมเราขออภัยฮานอยนะครับ แล้วก็มาดูตัวเจาะนะครับจะเขียนให้เลยนะครับทุกคน ก็จะมี 71 นะครับ ตัวเจาะ 71 73 75 79 นะครับ ต่อไปนะฮะ 12 14 16 18 นี่คือตัวเจาะฮานอย 3 รอบนะครับ พิเศษ ปกติและ VIP นะครับทุกคนเนาะ ต่อไปชุด 3 ตัวนะครับ แล้วก็จะให้ตัวเน้นด้วยนะครับ ชุด 3 ตัวมี 2 หางนะครับผม 073 518 นี่คือ 3 ตัวนะครับ นี่คือชุด 3 ตัว ตามนี้เลยนะครับ ตัวเน้น ตัวนี้ 73 กับ 18 นะครับ เน้นตัวนี้นะครับ ใครชอบก็พิจารณาดูนะครับ แนวทางมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ ให้สมาชิก FC ทุกคนนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับ ทุกสูตรทุกการคำนวณมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับทุกคน ID Line นะครับ ใครจะเข้ากลุ่ม นะครับ ไม่มีแอปนะครับ ID Line 20031352 ตามนี้เลย นะครับทุกคน ตามนี้นะครับ ใครชอบพิจารณาดูนะครับผม เน้นตัวไหนเน้น 73 กับเน้น 18 นะครับ แนวทางฮานอยวันนี้เน้น 73 กับเน้น 18 นะครับ 2 หางนี้เนาะ3ตัวก็ 073 518 นะครับ สายวิ่งสายรูดอย่าลืม นะครับ สายวิ่งสายรูดรูด 7 รูด 1 นะครับ 2 ตัวนี้ เนาะนะครับผม ตัวเจาะก็จะมี 71 73 75 79 12 14 16 18 นะครับ ตามนี้เอา capture หน้าจอนะครับ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับผมสำหรับแนวทาง ตำนอย3รอบนะครับพิเศษปกติและ VIP นะครับผม ทุกสูตรทุกการคำนวณก็มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ ให้สมาชิก FC ทุกคนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลนะครับใครจะเข้ากลุ่มนะครับผม ใครจะเข้ากลุ่มอาจารย์หมีพาเฮงนะครับกลุ่ม VIP ไปรับแนวทางฟรีๆนะครับอยู่ในกลุ่มเนาะมีทุกแนวทางให้ท่านได้เลือกนะครับก็สามารถนะครับ กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปที่อาจารย์ปักหมุดไว้ให้นะครับผมเพิ่มเป็นเพื่อน แล้วก็แจ้งน้องแอดมินบ้านมงคลรวยทรัพย์ นะครับว่าขอเข้ากลุ่ม VIP อาจารย์หมีพาเฮงนะฮะผมเนาะ ทุกคนนะครับบางคนบางท่านนะครับ ส่งไลน์มานะครับผม ไลน์มาหาอาจารย์ นะฮะหรือพิมพ์ข้อความมานะครับว่าเข้าฟรีไหมอาจารย์ <laughs> เข้าฟรีไหมครับมีค่าใช้จ่ายไหมคะนะฮะ ย้ำนะครับอาจารย์ย้ำว่าเข้าฟรีนะครับผมเข้าฟรีตลอดชีพนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาท ไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับเข้ากลุ่มฟรีนะครับไปรับแนวทางฟรีๆ นะครับผมเนาะไปเฮงไปปังกันในกลุ่มมีทุกแนวทางให้เลือกไม่ว่าจะเป็นแนวทางหุ้น นะแนวทางหุ้นนะครับหุ้นเช้าหุ้นดึกมีหมดนะครับปังเหมือนกันเนาะก็เข้าลองเปิดใจเข้าไปดูนะครับผมเข้าฟรีตลอดชีพ นะครับทุกคนอ่ะ อย่าลืมนะครับรูด7รูด1ติดรูดไว้ด้วยฮานอยวันนี้นะครับ3รอบเด้อพิเศษปกติและ VIP นะครับก็เน้นไปที่นอยปกติและนอย VIP นะครับผมนอยพิเศษก็ติดไว้เบาๆ พอได้ค่าปลาทูนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนครับสำหรับตำนอยวันนี้โชคดีทุกคนเด้อเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ